สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดียามบ่ายอะ 15:20 น.หลังจากที่ห่างหายไปนานนะ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วพร้อมกับน้องซ่า ชลบุรีเจอฝนทุกวันเลยฮะเอารถกระบะไปนะ วันนี้ก็ฟ้าเปิดนะ น้องซ่าก็ได้ออกงานแล้ว โอ้มีโครงการใหม่ทุกคน น่าจะเป็นโครงการคอนโดฮะ เปลี่ยนตลอดเวลาชลบุรี ไม่มีอะไรเหมือนเดิมละ เก็บภาพไปเรื่อยๆฮะเห็นความเปลี่ยนแปลงของชลบุรีนะ จากแต่ก่อนตรงนี้เป็นทุ่งนานะซ้ายมือตอนนี้ก็กลายเป็นบ้านแล้วฮะ บ้านจัดสรร บรรยากาศบ่ายนี้ขี่ไปเล่าไปกับน้องซ่าเช่นเคย มาดูกันซิว่าการเดินทางไปทำงานของผมภายในบ่ายวันนี้ เราจะเจออะไรบ้างระหว่างทาง วันนี้ก็เข้ากับบ่ายวันที่4แล้ว ทำงานอีก2วันนะ ก็จะได้หยุดแล้วทุกคน 15:21 น.โอ้ออกตัวช้าวันนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะรถมอเตอร์ไซค์นี่มันไวอยู่แล้วฮะแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว สักประมาณ15 นาทีไป ถึงโรงงานนะ กลับบ่ายก็ไม่ค่อยมีรถเลยฮะสบายๆชิวๆ ข้างหน้านี่ต้นข้าวงอกแล้วทุกคน แป๊บเดียวเองนะ ประมาณ1 อาทิตย์ ตอนนี้ก็เขียวแล้ว ชมความสวยงามนะ โอ้โหเขียวเลยฮะ แต่ฝั่งซ้ายมือ โตเร็วกว่าเพราะว่าเขาหว่านก่อนนะ แต่ก็ไม่แน่ฮะฝั่งขวามือก็โตเร็วนะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็โตทันแล้วเนี่ย ส่วนขวามือก็มีโครงการอะไรก็ไม่รู้ว่ามันลงอีก รถไมคโครฮะ แต่ละวันก็เปลี่ยนไปเรื่อยฮะ โอ้แมคโครมาอีกแล้วฮะฝั่งนี้ก็มีแมคโครเหมือนกัน โว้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  กลิ่นหญ้านะ <laughs> โคตรแรงเลย วันนี้ก็พอมีเมฆฝนอยู่ข้างหน้า แต่ว่าเป็นก้อนเล็กๆอาจจะเป็นฝนกระจายครับวันนี้ น้องซ่าก็ยังเงางามอยู่ฮะ ล้างได้ประมาณ เกือบเดือนแล้ว ก็เจอฝนนะแต่ว่าเล็กๆน้อยๆนะไม่เปื้อนนะเช็ดแห้งเอา วันนี้เขาก็ยังหล่อยังเงาเหมือนเดิมฮะ แดดร้อนแรงครับวันนี้33องศาตอนนี้ จุ่ม รถไฟอีก6 นาที โอเค จุ่ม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  บรรยากาศกาบ่ายก็จะดูเงียบๆเหงาๆเนี่ยฮะ บรรยากาศที่ผมชอบ ไม่ต้องไปแข่งกับใครนะไม่เหมือนกะเช้า กะเช้าก็จะวุ่นวายฮะ ไม่ได้ขี่น้องซ่า กี่วันเนี่ย5 วันนะ5 วันเลยนะ วันนี้ก็เป็นวันแรกอะที่ได้ขี่ ฝนมันตกทุกวันเลยฮะ มันตกไม่หนักหรอกแต่ว่ามันตกอะ ตกแป๊บเดียวอะไม่ถึง10 นาทีอะ ถนนก็เปียกแฉะก็เลยไม่อยากเอารถ ออกอะไม่อยากเอาน้องซ่าออกอะ เดี๋ยวน้องซ่าจะเปื้อนเอาโอ้ข้างหน้าก็มีโครงการอะไรอีกนะใต้ทางรถไฟอะ แมคโครกำลังขุดกันอย่างเมามันเลยอะ เอ้จะไปก็คันนี้นี่ ขาดตอนเลย ไม่ได้ทุกคนเราต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะ เราต้องเอาชัวร์ไว้ก่อนนะ โอ้สองเขียวแล้ว อันละได้เวลาแล้วโอ้ เอกแบกแดงฮะบ่ายนี้ โอ้แต่ท่อไม่บึ้มเลย เป็นรถที่ ผู้สูงวัยชอบนะเสียงแบบนี้ โอ้โหเอเวอเรสต์คันนี้หล่อมากฮะ เข้าสู่ถนนเรียบมอเตอร์เวย์ฮะ บรรยากาศช่วงบ่ายๆอะแดดจัดๆเลยฮะตอนนี้33องศา กับโครงการวางเสาไฟฮะก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว สวยงามครับเก็บงานเรียบร้อย ลงสีเรียบร้อยแล้วนี่สีสะท้อนแสงอะ เดี๋ยวเลิกงานนะจะมีบรรยากาศตอนที่เขาเปิดไฟนะ ช่วงนี้ก็ บรรยากาศช่วงบ่ายๆนะนี่ฮะกำลังเก็บงานเนี่ยฮะ แต่เมื่อคืนเขาก็เปิดไฟแล้วแหละ แต่ว่าผมเอารถยนต์มาไง ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะ ขี่ไปเล่าไปฮะเจออะไรก็เล่าเจออะไรก็ถ่ายฮะ ตามประสาช่อง Phat พาไป ยังแรงเหมือนเดิมฮะ น้องซ่าเหรอ โอ้ไอติมไอติมไอติม ไอติมจะเลี้ยวนะ เฮ้ยอยากกินอยากกิน เฮ้ย สลัดปูเนี้ยเอาสัก101พอ ทดสอบที่ยึดกล้องฮะอันใหม่ล่าสุดนะ ว่าจะเอาอยู่ไหมฮะลมแรงขนาดนี้ความเร็วที่100ฮะตอนนี้ ดูจากกล้องแล้วกล้องสั่นแรงมากฮะ แต่ก็เอาอยู่นะ รัดอย่างแน่นเลยฮะยึดแน่นเลย อันเดิมนี่มันดูเกะกะมันดูเทอะทะผมก็เลยสั่งแบบใหม่มันจะได้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดูแล้วสะอาดสะอ้านนะ ดูแล้วสบายตา อันเก่าเนี่ยมันต่อหลายขั้นตอนนะ แต่ตัวนี้คืออันเดียวอยู่เลย แซงก็แซง บรรยากาศช่วงบ่ายๆฮะที่อมตะซิตี้ชลบุรีโอ้ เขาเรียกว่ารุ่นอะไรเนี่ย CRF เหรอ โอ้เห็นคันเมื่อกี้แล้วคิดถึง ถั่วกับกาบนะ ชอบมากเลยถั่วกับกาบเนี่ย แต่ตอนนี้รู้สึกว่า หายไปแล้วฮะ คลิปแกก็ไม่ได้ลงนานแล้วนะ ชอบดูอะผมชอบดูอะไรแบบนี้แหละ มันเป็นอะไรที่ไม่เหมือนใครดีอะแนวลุยอะโหดๆดิบๆอะ ต้องทัวร์กับกาบอะ ตอนนี้ก็น่าจะเหลือแค่ พี่วุฒินะพี่วุฒิหรือพี่บาสนะ พี่บาสนะพี่บาส บาสตอรี่อะ ผมก็ติดตามแกอยู่นะ ตอนนี้แกก็เดินสายคนเดียวอะ พี่วุฒิน่าจะ ติดธุระ <laughs> ต้องเป็นพ่อบ้านนะ ไม่ได้ดูคลิปแกเลยไม่ได้ออกคลิปเลย ก็อย่างว่าคนเรานะ อายุเยอะแล้วเราก็ต้อง มีหน้าที่รับผิดชอบต่างกันไปฮะเวลาเที่ยวก็จะมีน้อยแล้วทุกคนคราวนี้ ช่วงที่เรามีเวลา รีบเที่ยวอะ ก่อนที่เราจะไม่มีเวลาไม่มีแรงนะมีเวลาก็รีบเที่ยวฮะ เวลาคนเราเนี่ยมันไม่ได้ยาวนานนะ แป๊บเดียวเองฮะ ทำงานอยู่โรงงานเต็มที่ก็20 ปีอะ20 ปีเราก็เกือบ50เลยนะ จะออกไปเที่ยวคราวนี้ก็ลำบากแล้วฮะ ร่างกายไม่ไหวแล้ว <laughs> มันไม่ได้นานแล้วชีวิตคนเราเนี่ยสั้นแป๊บเดียวนะ แต่ก็อย่างว่ากว่าจะมีนะเราก็ต้องทำงานเก็บตังค์นะ เพื่อที่จะมาซื้อของที่เราอยากได้นะ โอ้โหวันนี้ก็ บ่นเรื่อยเลยอะ <laughs> ถึงวงเวียนของเราแล้วใกล้จะถึงที่ทำงานผมแล้ว ถึงวงเวียนนี้แล้วก็จุดหมายของคุณจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ